เอ ไอ เอ จับมือ Max Me มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย เอ ไอ เอ ประเทศไทย ผนึกกำลัง บริษัท Max Solution Service จำกัด ในเครือ พี ที จี มอบประสบการณ์ใหม่เหนือระดับด้านประกันชีวิต แก่สมาชิก Max Card ผ่านแอปพลิเคชัน Max Me เพื่อสนับสนุนให้สมาชิกกว่า ยี่สิบสาม ล้านคน สามารถเข้าถึงความคุ้มครองชีวิต สุขภาพ และการเงินได้ง่ายยิ่งขึ้น เป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของ เอ ไอ เอ และ Max Solution Service ในการส่งเสริมให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
การร่วมมือในครั้งนี้ก็เป็นการเรียกได้ว่ารวมความแข็งแกร่งของสองบริษัทเข้าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจากผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตนะครับประกันสุขภาพหรือ เรียกได้ว่าการที่สามารถเข้าถึงผู้บริโภคสามารถดูแลผู้บริโภคเป็นส่วนหนึ่งของผู้บริโภคได้ทุกวันนะครับประกันจากทางฝั่ง เอ ไอ เอ รวมถึงสมาชิกของทางฝั่ง แม็กคาร์ดนะครับ สิ่งพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับคืออย่างเช่นสมาชิกของฝั่ง Max Card ในตอนนี้เนี่ยครับนอกจากสามารถรับความคุ้มครองฟรีจาก เอ ไอ เอ ได้แล้วนะครับทุกครั้งที่ซื้อผลิตภัณฑ์ประกันของ เอ ไอ เอ ก็จะสามารถได้รับแต้ม Max Point ด้วยนะครับนอกจากนั้นความพิเศษที่เราเพิ่มขึ้นมาในตอนนี้คือ ถ้ามีคนที่มี Max Point เยอะๆเนี่ยก็สามารถใช้ Max Point เนี่ยมันเป็นส่วนลดของเบี้ยประกัน เอ ไอ เอ ด้วยนะครับเรียกได้ว่ามีความคุ้มได้ทั้งความคุ้มครองนะครับได้ส่วนลดสิทธิพิเศษมากมายและยังได้แต้มจากการซื้อประกันด้วยครับ
ก็อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับว่าตัวประกันเนี่ยก็จะเป็นสินค้าอย่างหนึ่งประเภทหนึ่งนะครับที่คน ต้องจำเป็นต้องใช้นะครับแต่ว่าไม่อยากจ่ายแพง ดังนั้นเนี่ยทำยังไงให้ทุกคนเข้าถึงผลิตภัณฑ์ประกันได้อย่างง่ายดายแล้วก็ถูกต้องมากที่สุดนะครับเพื่อให้เขาได้รับความคุ้มครองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อ พี ที ที่มีสมาชิกอยู่ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับเอ่อเรามีทุกอำเภอทุกตำบลนะครับแล้วก็ทุกจังหวัดดังนั้นเนี่ยเพื่อให้สมาชิกของเราที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเข้าถึงผลิตผลิตภัณฑ์ประกันภัยแล้วก็ประกันชีวิตได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ถูกต้องจากบริษัทชั้นนำที่น่าเชื่อถือนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวอีกความร่วมมือหนึ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยเข้าถึงกลุ่มสมาชิกได้อย่างครอบคลุมมากขึ้นครับ
ส่วนหนึ่งที่ เอ ไอ เอ อยากต้องการนะครับเราอยากช่วยให้คนไทยมีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ได้ผ่านแค่ความคุ้มครองแต่โดยการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของลูกค้านะครับไปช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมไปช่วยทำให้คน หันมาดูแลสุขภาพหันมาดูแลตัวเองได้มากขึ้นนะครับฉะนั้นการทำงานร่วมกับทางเนี่ยครับแอปพลิเคชัน Max Me เนี่ยซึ่ง Max Me อยู่เป็นชีวิตประจำวันของลูกค้าจริงๆนะครับลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ไม่ไม่ใช่แค่การเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่แค่น้ำมันกาแฟแต่จะเป็นร้านค้าต่างๆที่เป็นพันธมิตรของทางฝั่ง Max Me ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการรวมกันของทั้งสองฝั่งเนี่ยครับการที่ เอ ไอ เอ สามารถทำงานร่วมกันกับทางฝั่ง Max Me เนี่ยเราจะได้ใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้นเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของลูกค้ามากขึ้นครับ